Thank you.
Welcome. You have a good day.
Yes, ma'am.
สวัสดีจากเท็กซัสอเมริกาค่ะ วันนี้จะพาไปเที่ยวงานลอยโคมไปดูกันค่ะว่ามันแย่แล้วก็ผิดหวังสุดๆยังไง
สวัสดีค่ะทุกคนพุ่งรอนะคะ ตอนนี้แม่จะบอกว่าแม่กำลังขับรถคุณยายมาเรียนะคะขับรถเบนซ์ค่ะว่างงนี่ทุกคนสวัสดีก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ว่าจะหนีเจคอบ <laughs> ฝากเจคอบไปกับคุณพ่อนะคะ สัก2-3 ชั่วโมงแม่จะไปงานเทศกาลโคมไฟกับยายมาเรียนะคะ ตอนนี้ยายมาเรียเอาไปเสิร์ฟของแม่ก็ต้องขับรถคุณยายมาเรียให้
ค่ะงานลอยโคมเป็นงานที่ค่อนข้างที่จะแย่แล้วก็ซวยซวยยังไงนะคะซวยแรกเลยค่ะฝนตกหนักทั้งวันตั้งแต่เช้าแต่งานเขาก็ไม่มีการยกเลิกค่ะซวยที่สองคือคุณยายมาเรียค่ะแกจอดรถกระทันหันกลางถนนเพื่อแวะซื้อเก้าอี้เอาไปที่งานค่ะแล้วตอนนั้นคือฝนตกหนักมากเพื่อนๆแล้วมีรถต่อท้ายด้วยแล้วแกก็ให้แม่สลับไปขับนะคะปัญหาคือรถของแกเป็นรถเบนซ์ขับยากคือแม่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะขับยังไงอารมณ์เหมือนคนใช้ Android แล้วเปลี่ยนไปใช้ iPhone อะแกแล้วแกก็วิ่งเข้าไปในร้านค่ะเอากุญแจรถไปด้วยรถเตือนแม่ก็ต้องตะโกนเรียกแกให้กลับมาอีกค่ะเสร็จทีนี้ซวยอีกสาซวย3ก็คือแบตของแกแบตโทรศัพท์แกหมดค่ะเปิด GPS ไม่ได้ค่ะชาร์จเท่าไหร่ก็ไม่เข้าค่ะสุดท้ายเราก็ต้องแวะปั๊มข้างทางเพื่อซื้อสายชาร์จแบตให้คุณยายมาเรียก่อนค่ะ
Careful. Every time when I go out, I have she always she has so much money, she has to buy everything. เป็นการเดินทางที่ทรหดมากเลยค่ะ คุณยายมาเรียค่ะ แบตหมด <laughs> แหวกกลางทางพอสายชาร์จพัง โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปกันเลย
ขับมาสักพักระหว่างทางก็มีเรื่องเล่าค่ะเห็นไหมคะด้านซ้ายจะมีวัวเต็มไปหมดเลยค่ะทำไมแม่ถึงเอามาเล่าค่ะเพราะว่าเราขับมาไกลมากๆแล้วเราก็ฟาร์มวัวเนี่ยค่ะใหญ่มากๆแต่เราสังเกตเห็นได้ว่ามีแต่วัวสีดำทำไมไม่มีวัวสีอื่นเลยปกติอเมริกาก็มีวัวเหมือนบ้านเราละค่ะสีน้ำตาลสีครีมอะไรแบบนี้แต่ฟาร์มนี้คือไม่มีสีอื่นปนเลยค่ะเราก็เลยพูดกันขำๆว่าสงสัยเจ้าของคงเป็นคนผิวสีแล้วก็แอนตี้วัวสีอื่นนะคะถ้าเกิดมาแล้วผิดสีก็คงสั่งฆ่าหรือว่าขายแล้วขับไปสักพักอีกค่ะจะเป็นฟาร์มอีกฟาร์มหนึ่งฟาร์มนั้นก็จะมีวัวแต่วัวสีขาวสีเผือกค่ะไม่มีสีเข้มปนเลยเราก็เคยคุยกันอีกว่าสงสัยเจ้าของฟาร์มนี้ก็คงจะเป็นคนผิวขาวก็เลยไม่ชอบวัวสีเข้มค่ะพูดไปขำไปค่ะขับรถไปสักพักนะคะวันนี้เรามา ตรงทางลัดค่ะก็จะเป็นนอกเมืองนะคะ แม่ก็เลยเก็บบรรยากาศนอกเมืองมาให้ดูค่ะ ถนนหนทางก็เหมือนบ้านเราเห็นไหมคะ เป็นหลุมเป็นบ่อค่ะ นี่คืออเมริกาชนบทมากๆเลยนะคะ ก็ขับมาจากบ้านก็ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงค่ะ ก็จะถึงงานแล้วค่ะ เราก็เอะใจว่าเอ๊ะนี่มันมาถูกทางหรือเปล่าทำไมงานลอยโคมมันอยู่ในพื้นที่แบบนี้เหรอไม่เห็นจะ
The opposite way.
มีอะไรเลยไม่เห็นมีป้ายอะไรบอกเลยค่ะ
ตอนนี้เราแค่ถึงแล้วนะคะ โอ้สะพานค่ะเดี๋ยวพาขึ้นพานนะคะ Be careful, Maria. It's small and narrow. Eh. Oh,
Oh, it's only one people.
what? Oh,
One people.
it's not one way, right?
<laughs>
But it's just one can go.
No, it's one at a time.
Okay.
Ay, míralo.
Oh,
Go before somebody <laughs> comes.
before somebody come, yes. It's so narrow.
Look the water over here.
Your destination is on the right.
Let's go. Okay, now it's here. We are here right now.
มาถึงแล้วค่ะ ดูทางเข้างานสิคะ โอ้โห ทั้งเปียกทั้งโคลนค่ะ เพราะว่าฝนตกหนักตอนแรกคิดว่าเขาจะยกเลิกกระทันหันแล้วค่ะ เราซื้อตั๋วเข้างานมาแล้ว แต่ว่าที่จอดรถเนี่ยต้องจ่ายแยกค่ะ ค่าจอดรถก็คันละ 25 เหรียญนะคะ แม่มองว่ามันแพงมากๆเลยค่ะ พอมาถึงก็จอดเรียบร้อยนะคะ แต่ว่ายังไม่เดินเข้างานก็คิดถึงเจคอบเดี๋ยวโทรหาเจคอบก่อนค่ะ
See, mommy?
Hello, Jacob. You want one?
Say hi.
Okay, be a good boy, okay? I'll see you in a couple hours. No, we'll see you tomorrow morning. <laughs>
No, tomorrow morning. No.
All right.
Okay, take care. Bye bye.
Bye.
ตอนนี้เราสองคนก็ยังรอในรถนะคะ ยายมาเรียก็ยังชาร์จโทรศัพท์แล้วก็ฝนตกหนัก เราจะรอให้ฝนซากว่านี้หน่อยนะคะ เพราะว่ามันหนักมากๆ เราไม่รู้ว่าเราจะไปหรือเราจะกลับบ้านกันแน่ทุกคน
ทุกคนฝนตกจ้า ดู <laughs> มันคงไม่สนุกอะค่ะเทศกาลโคมไฟเดี๋ยวให้แลด้านหลัง โอ้ฝนตกทุกคนเออมาแล้วก็ต้องไปแต่ว่า เสียเบียร์ไปแล้วค่ะ Let's go. Your umbrella is big. <laughs> นี่นะคะ ฝนอย่าตกลงมาได้ไหม กลับบ้านค่ะ Everybody went home and we is going. <laughs> We are going. เห็นนะคะทุกคนเฮ้อโอ้ยเปียกสอกๆค่ะ Lucky I got my boots on.
เทศกาลโคมไฟล้มเหลวค่ะ เจ้าของงานนี่ไม่เช็คอากาศเลยนะคะ จัดวันนี้ Oh my god ให้เลยให้เลย Oh my goodness.
All I need is to see your ticket.
Okay. Oh, no, no, no ทุกคนแลตา ขี้เตือกเวน Oh my gosh, that's so funny. I gonna get something to eat.
The umbrella. No.
Hi, oh my god ทุกคนคะ ลึงลังไม่นานนี่เจคอบมาเที่ยวเลย ไม่ไหวจริงๆ ขี้เตือกเพนทุกคนนะ ดีนะใส่บูทส้นสูง
งานวันนี้ค่ะ ถ้าฝนไม่ตกเนี่ยถือว่าสนุกมากๆเลยนะคะ เพราะว่ามีร้านขายของขายเสื้อผ้า มีร้านขายอาหารเป็น food truck เยอะมากๆเลยค่ะ จริงๆที่อีแม่มาเพราะว่าเรื่องกินอย่างเดียวเลยค่ะ แต่ว่าเสียดายที่ฝนตกค่ะ ร้านอาหารก็คือแบบหลายที่เขาก็ปิด แล้วก็แบบมันนั่งยังไงอะทุกคนดูสิ ตอนแรกแม่กะว่าเออจะเดินดูรอบๆก่อน แล้วก็ถ้าฝนยังไม่แรงก็คือจะกลับบ้านเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ดูสิคะ ของกินเยอะมากๆเลย คือแบบสำหรับแววนานๆครั้งจะได้เห็นรถ food truck ขายของกินเยอะแบบนี้ คือมันตื่นเต้นอะทุกคน เออ ถ้าใครอยู่ต่างประเทศคือจะเข้าใจเลยค่ะ แต่ฝนก็ยังไม่หยุด คนก็เริ่มทยอยกลับบ้านกันหมดแล้วค่ะ เพราะว่ามันเปียกมันแฉะมากๆเลย คุณยายมาเรียก็เลยบอกว่าเออเดี๋ยวขอไปถ่ายรูปกับป้ายไฟสักหน่อย แล้วก็เดี๋ยวก็กลับบ้าน เดี๋ยวเราจะไปหาร้านอาหารนั่งกินอะไรอร่อยๆกัน โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันก่อนแล้วก็ค่อยกลับค่ะ เอาทุกคนในความซวยก็ยังมีความโชคดีนะคะ อยู่ๆฝนก็แล้งค่ะ เราก็เลยตัดสินใจอยู่ต่อ
มาสั่งอาหารแล้วนะคะนี่นะคะ เป็น street taco แต่ว่าดูไม่ค่อย street เท่าไหร่เพราะคนขายเป็นอเมริกันจริงๆ ต้องเป็นเม็กซิกันเดี๋ยวลองมาชิมดูนะคะว่านะหน้าตาไม่ได้นี่เป็นหน้าตาเป็นยังไงรสชาติเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ
Texas. Everything's bigger in Texas. No, it's friendship.
Look.
Did you know that? It'd be great. So if you need any merch, That white tent back there, if you still need an umbrella. Serving, we're still good to go. So, and you can see we are lighting these tiki torches. You'll need to be next to one of these tiki
เวลาที่รอคอยก็มาถึงค่ะพอพระอาทิตย์ตกเต็มที่นะคะเขาก็จะมี พนักงานนะคะมาจุดไฟให้ค่ะบรรยากาศก็ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะเพราะว่าฝนแบบเริ่มแล้งแล้วแต่ว่าก็ยังเปียกนะคะคนนี้ก็แบบทนมากๆเลยค่ะเริ่มมีคนทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะคะเต็มไปหมดเลยค่ะจากตอนแรกคือแบบว่างมากแล้วตอนพอแบบค่ำสนิทนะคะแสงไฟที่เขาจุดเนี่ยค่ะโอ้โฮมันสวยมากๆมันเข้ากับบรรยากาศหนาวๆเลยค่ะคือแจ็กเกตเนี่ยแบบถอดไม่ได้เลยโชคดีอีแม่เอาแจ็กเกตมาด้วยค่ะ ค่ะพิธีกรก็แจ้งว่ายังไม่ถึงเวลาลอยนะคะเขาต้องรอเจ้าหน้าที่ดับเพลิงก่อนค่ะห้ามลอยก่อนกำหนดค่ะถ้าถึงเวลาเขาจะมาแจ้งอีกทีค่ะ ระหว่างรอประกาศนะคะเราก็มาเขียนโคมไฟกันก่อนค่ะคุณยายมาเรียบอกว่า ทำตามธรรมเนียมของที่นี่นะคะก็จะเขียนข้อความส่ง message ไปหาบุคคลที่ล่วงลับไปแล้วหรือว่าบรรพบุรุษนะคะแต่ว่าของอีแม่เนี่ยอีแม่ก็ไม่ได้เขียนแบบนั้นเดี๋ยวมาดูกันนะว่าอีแม่เขียนอะไร RealWaew สาวพัทลุงในอเมริกาค่ะขอบคุณผู้ชมทุกท่านมากๆนะคะที่เอ็นดูครอบครัวของเราแล้วก็รับชมติดตามเรามาตลอดค่ะแววจะขอให้ทุกคนนะคะที่ดูคลิปนี้มีความสุขมากๆค่ะเดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศเรียวๆกันเลยนะคะมันสวยมากๆค่ะทุกคน ถึงตาอีแม่ลอยแล้วนะคะดูให้จบนะคะ
ขี้โคลน
So that we can all be back and all light them together, okay? So
นี่เรากลับบ้านแล้วนะคะพันผูก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วย บาย